เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Civic ตาโต เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับเดิมๆบางๆเดิมโรงงานเลยคันนี้เป็น Civic ตัวพิเศษนะครับ 1.8 Si ครับ เครื่อง B18B แรงๆเลยครับ ตัวท็อปกระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อคพร้อมใช้บอดี้ดีไม่มีชนหนักครับสีเดิมๆบางๆสมบูรณ์ครบๆนะครับมีไฟตัดหมอกให้ด้วยหน้าเดิมท้ายเดิม สีสวยบางครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจมาให้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่โคราชนะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ภายในยังโอเคครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะหนังมีแตกลายงาบ้างครับตามรูปนะครับ กระจกไฟฟ้า4 บานครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าราคาเปิดมาที่ 39,999 บาทครับเลขสวยๆเจ้าของขอราคานี้เลยนะครับงดต่อสนใจรับราคานี้ก็ไปดูทดลองขับกันครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แผงคอนโซลสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุด หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 300,000 ห้องเครื่องเดิมๆครับคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนัก เครื่องดีเกียร์ดีเดินทางไกลได้สบาย เลขเพจครบๆภาษี69นั่นเลยครับข้ามปีครับใช้กันยาวๆสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ